สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel ครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตร หลักสิบล่างนะครับที่เหลือนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับทั้งหมด สามสูตรนะครับในคลิปนี้ เรามาดูพร้อมกันนะครับว่า ทั้งสามสูตรนะครับเรามาเทียบชนกันแล้วจะมีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับเราก็คิดค้นหาวิธีหาแนวทางนะครับ ในการที่จะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับผลรางวัลที่ออกสองตัวล่างออกหนึ่งห้า หนึ่งห้านะครับตัวที่มาก็คือเลขหนึ่งนะครับในตำแหน่งของ หลักสิบ ทั้งหมดสูตรนี้ก็ งวดที่หนึ่ง สองสาม เข้ามาเก้างวดนะครับ ของงวดที่แล้วด้วย รวมงวดที่แล้วงวดล่าสุดสิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ เข้ามาเก้างวด เรามาดูคร่าวๆนะครับงวดแรกนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสองเป็นยี่สิบห้านะครับนับเพิ่มนะครับสูตรนี้สี่ตัวห้า หก เจ็ด แปดนะครับ ออกห้า เจ็ดหลักสิบคือเลขห้า งวดต่อมานะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับ ออกห้า เก้านะครับหลักสิบคือเลขห้างวดต่อมานะครับสาม สี่ ห้า หกออกสาม แปด สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกสี่ ศูนย์หลักสิบคือเลขสี่ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับออกสี่ หกหลักสิบคือเลขสี่ ห้าหกเจ็ดแปดนะครับออกแปดสี่ หลักสิบคือเลขแปด ห้าหกเจ็ดแปดออกเจ็ดศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับออกหนึ่งเก้า แล้วก็งวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับที่เราลงไว้ออกหนึ่งห้านะครับตัวที่มาคือเลขห้า งวดนี้นะครับของงวดนี้เรามาดูกันต่อ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ได้เลขห้านะครับ นับเพิ่มนะครับหก เจ็ด แปด ห้าหกเจ็ดแปด งวดต่อไปหนึ่งกพนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้ สูตรที่สองเรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับ งวดที่ออกห้าเจ็ดเหมือนกันเข้ามาเก้างวดเหมือนกัน งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ผลรางวัลที่ออกคือหนึ่งห้า ตัวที่มานะครับหลักสิบคือเลขหนึ่ง เป็นเลขสี่ตัวเหมือนกันนะครับ อ่าเมื่อกี้โทษทีนะครับลืมบอกนะครับตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรที่หนึ่ง ก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับคูณด้วยสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับหลักร้อยบน บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกด้วยเลขท้ายหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ร้อยบนสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ สูตรนี้ งวดแรกนะครับเลขห้าเข้ามาหลักสิบนะครับนี่ก็ห้าเก้าเลขห้าสามแปดเลขสามสี่ศูนย์เลขสี่ สี่หกเลขสี่นะครับแปดสี่เลขแปดเจ็ดศูนย์เลขเจ็ดหนึ่งเก้าเลขหนึ่งนะครับหนึ่งห้าเลขหนึ่งงวดนี้นะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกแปดอีกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก นับเพิ่มเหมือนกันนะครับเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับสี่ตัว หนึ่งกุมภา หกสี่รอผลนะครับ ตำแหน่งที่เราไปใช้บวกกันนะครับ สูตรนี้ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่สอง บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลข หน้าครั้งที่สองนะครับแล้วก็ หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง ได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรที่สามนะครับเรามาดูสูตรที่สามเลย สูตรที่สามที่เรามาเทียบชนนะครับสูตรนี้ลงงวดที่แล้วนี่ก็คือ ลงเป็นสูตรเทียบชนนะครับ ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขแปดผลปรากฏว่า ผิดนะครับสูตรที่มาเทียบชนผิดชนกันเลขเจ็ดเลขแปดผลรางวัลที่ออกคือเลขหนึ่งนะครับ สูตรที่เอามาชนคู่กันนะครับผิดนะครับแต่ว่าสูตรนี้ยังเข้ามา งวดนี้เราจะเอามาชนกับสองสูตรสองสูตรนี้นะครับสองสูตรที่ดูไป สูตรนี้จะเข้ามาก็จะเป็นแปดงวดนะครับสองสูตรนี้เก้างวด สูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกห้าเก้า คร่าวๆนะครับศูนย์บวกแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า สูตรนี้เพิ่มไปนะครับทีละ สามแต้มนะครับห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้ม งวดนี้ออก ห้าเก้านะครับเลขห้ามางวดต่อมาเก้าบวกแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้มหกตัวนะครับสูตรนี้หกตัวหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับ ออกสามแปดนะครับหลักสิบคือเลขสาม งวดต่อมาศูนย์บวกห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับเก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง ออกสี่ศูนย์นะครับมาที่เลขสี่งวดต่อมาก็สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ออกสี่หก เลขสี่มาสาม หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับออกแปดสี่นะครับเลขแปดหลักสิบ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้านะครับออกเจ็ดศูนย์เลขเจ็ดมา หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกนะครับออกหนึ่งเก้าเลขหนึ่งมางวดที่ผ่านมานะครับสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ออก หนึ่งห้า เลขหนึ่งมานะครับ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับสูตรนี้ ก็จะเป็นหลักร้อยบน บวกหลักสิบบนบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลขสาม สิบบนก็คือเลขเก้า หน่วยหน้าครั้งที่สอง ก็คือเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับออกสาม หก เจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ด ก็จะเป็นเก้าโทษทีครับสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสิบสองนะครับเก้าเพิ่มสามเป็นสิบสองก็เอา เฉพาะเลขสองนะครับเอาตัวท้าย สองเพิ่มสามนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปด แปดเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเพิ่มสามเป็นสิบสี่เอาตัวท้ายนะครับคือเลขสี่ ทั้งหมดหกตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ งวดต่อไปนะครับหนึ่งกพ หกสี่นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับถ้าเราเอาสามสูตรนี้มาเทียบชนกันดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับได้ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สอง หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สูตรที่สามนะครับ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ ถ้าเราดูจากสามสูตรนะครับที่มีชนกันทั้งสามสูตรนะครับก็จะเป็นเลขแปด เลขแปดนะครับ ตัวรองลงมานะครับ ก็จะเป็นเลขห้านะครับสองสูตรเลขหกก็สองสูตรเลขเจ็ดก็สองสูตร เลขเก้าก็สองสูตรนะครับ ก็ ห้า หก ห้า หก เจ็ด ชนกันที่อย่างละสองสูตรเหมือนกันนะครับ จะมีเลขแปดตัวเดียวนะครับที่ชนกันสามสูตรนะครับ ถ้าจะเน้นก็เน้นไปที่เลขแปดนะครับในตำแหน่งของ หลักสิบนะครับหลักสิบล่างนะครับ อันนี้เป็นหลักสิบล่างนะครับ อันนี้คือเฉพาะสูตรที่เข้ามานะครับจากงวดที่แล้วนะครับ ก็มาลงให้ครบแล้วนะครับ หลักสิบล่างที่เข้ามาทั้งหมด เฉพาะสามสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขแปดก็ ก็ถือว่าเด่นนะครับเป็น หลักสิบนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่างเลขแปด แต่จะมีสูตรอื่นๆมาเปรียบเทียบสูตรใหม่ๆมาเทียบ อย่างไรนั้นเราค่อยดูกันไปนะครับพิจารณากันไป เดี๋ยวค่อยมารวบรวม เทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในใกล้ๆวันหรือว่าในชุดสรุปนะครับ หรือท่านใดชอบก็ พิจารณาไปก่อนได้นะครับผมก็ชอบนะครับเลขแปดนะครับหลักสิบนะครับในตำแหน่งของหลักสิบนะครับ ท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบถูกใจหรือเปล่าก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะครับว่าจะนำไปใช้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ